นี่ท่านผู้ชม นี่เพชรทองถ้าเอ้ยลืมบอกไป เจ้าโปรเนี่ย มันเป็นโปรปลดล็อกด่านทุกด่าน ปลดล็อกพืชทุกตัว นี่ด่านทุกด่านนี่คือแบบแทบไม่ต้องเล่นอ่ะ คือแบบมันปลดล็อกมาให้หมดเลยอ่ะ อ่ะดูเนี่ยมันมีทุกด่านนะ นี่เดี๋ยวดูพืช นี่ทุกตัวศูนย์ซันนี่อย่างที่เห็นศูนย์ซันหมดทุกตัว วางรัววางรั้วหมดเลยนะ นี่ดีมาก นี่ตัวใหม่ล่าสุดก็มีนะ คืออีวงอีเวนต์อย่างพวกเนี้ย มันมีหมดเลย คือปลดล็อกทุกตัว
ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่อง PS ภูมิวนายอ่านอย่างนี้ปะชื่อผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะ ภาษาอังกฤษด้วย ก็ไม่ค่อยเก่ง อย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องนี้นะครับ เป็นช่องที่แจก mod Friday Night เหมือนผมแหละ ตอนนี้ผู้ยอด sub ของเขาคือ 43 คน ใกล้จะถึงผมแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช่วยกันกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็ไปดูคลิปผมกันเลย ไป
กราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผม AIM DOHE Channel วันนี้เราจะมาแจกโปรเกมพืชปะทะซอมบี้ภาค 2 ฉลอง 80 ซับของช่องผมนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการสอนโปรนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาเล่นให้ดู โอเค คือคลิปนี้ห้ามเกิน 10 นาทีอ่ะ โอเคขั้นตอนแรกนะครับ ให้ชมไปโหลด EX ไฟล์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เป็นแอปแตกไฟล์นะครับ แล้วก็อย่างที่สองผมจะเขียนว่าไฟล์โปรให้ชมไปกดโหลดมานะครับ เพียงแค่ 24 KB เอง แล้วก็ให้ผู้ชมเข้าไปที่ Google Play แล้วก็ไปโหลดอันนี้มานะ เพื่อซอมบี้2ส่วนใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องโหลดนะครับโอเคขั้นตอนแรกให้ผู้ชมโหลดเสร็จปุ๊บให้ชมเปิดเน็ตนะสำหรับใครที่โหลด เพิ่งโหลดมาเลยให้ผู้ชมเปิดเน็ตนะ แล้วเข้าไปที่พืชพันธุ์ซอมบี้เลย เนี่ยพอผู้ชมเปิดเน็ตปุ๊บมันจะโหลดอย่างเงี้ยถ้าผู้ชมไม่เปิดเน็ตมันจะไม่ขึ้นโหลดอย่างนี้นะ อย่ารอนะครับ รอให้มันโหลดก่อน เอ้า แป๊บแป๊บ เน็ตผมมันไม่ดี เน็ตผมมันไม่ดีนะ โอเค แป๊บเดียวเองครับ เปิดเน็ตปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้ผมตัดไปตอนที่มันมาเลยนะครับ มาแบบหน้าเกมอะ ลืมบอกไป ถ้าท่านผู้ชมเปิดเน็ตปุ๊บ พอมันเข้าหน้านี้ใช่ไหมให้ท่านผู้ชมปิดเน็ตได้เลยนะครับ แล้วก็พอมาหน้านี้ท่านผู้ชมจะเลือกเป็นอายุของจริงก็ได้นะครับ แต่ ผมจะเลือกเป็นหน้าละกัน เอาหน้าเท่ๆ หน้านี้ละกัน ผมไม่ได้อายุ16นะ โอเค ให้มันมาหน้า อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันเข้าหน้าวิธีการนี่เลยละกัน เดี๋ยวมันเสียเวลา พอท่านผู้ชมผ่านหน้า cutscene เสร็จ มันจะเปิดเป็นหน้านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมห้ามกดอันนี้เนี่ยนะ ไอ้สีม่วงห้ามกดนะ เพราะมันจะเป็นการสอนวิธีการเล่นทั้งหมด คือโคตรเสียเวลา ให้ผู้ชมไปกดสีส้มอันนี้นะครับ กดไปเลย มันก็จะข้ามขั้นตอน ผมก็จะเล่นนะ แต่ผมจะกอไปตอนที่ผมจะพูดเยอะๆเลยแล้วกัน ไป โอเค พอท่านผู้ชมเล่นเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมนี่กดมาเลย ซอสพริก แล้วก็เล่นต่อไป ตัดข้ามไปเลยแล้วกันนะ เอ๊ะเดี๋ยวผมกอเองกอให้ปรับเป็นเวลาคูณ2ไป โอเค พอท่านผู้ชมมาถึงหน้านี้นะก็เล่นต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชมโหลดแล้วท่านผู้ชมไม่เล่นตามที่ผมบอกนะ มันจะไม่สามารถโปรได้นะครับ คือท่านผู้ชมต้องทำตามผมทั้งหมดเลยนะ แต่ของใครที่ มีอยู่แล้วก็ กอคลิปที่ผมสอนโปรแบบเข้าแอป EX File เลยนะครับ อันนี้ผมทำสำหรับคนที่ยังไม่ได้โหลดเกมพืชปะทะซอมบี้ตอนแรกนะ ของใครโหลดอยู่แล้วก็ข้ามก็กอไปได้เลยนะครับ ผมแนะนำนะ พอมาถึงด่านนี้ให้ท่านผู้ชมมาใช้ใบไม้ในที่กับทานตะวันรัวๆเลย เอาให้หมด เอาให้หมดเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการที่ต้องมาเก็บทานตะวัน มีใบปุ๊บ มีใบไม้อะปุ๊บให้ใช้ทันทีเลย โอเค พอมาถึงนี่ปุ๊บไม่ใช้นี่เลยผักกาดจะได้ตายไวๆ พอได้ปุ๊บ นี่จะเสร็จแล้วท่านผู้ชมกดที่แผนที่ โอเค แล้วเรากดนี่เลยครับสีม่วง แป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว จะได้แล้ว โอเค พอมันมาประมาณนี้ใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมกดออกไปเลยแล้วครับ แล้วก็ไปกดติดตั้ง EX File เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเข้าแอป EX File เลยนะครับ โอเค ผมเข้า EX File แล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาอันนี้เลยนะครับ นี่ เข้าดาวน์โหลด กดไปที่ดาวน์โหลด นี่แล้วก็จะได้ไฟล์ จะได้ตัวบิบอัพอย่างนี้มานะครับ ให้ชมกดค้าง กดแตกไฟล์ไว้ที่ แล้วกดตกลง แต่ ผมแตกแล้วนะครับ นี่ข้าม นี่ มันจะได้อย่างนี้มานะ ให้ชมกดเข้าไปเลยครับ 2 อัน แล้วก็กดอันนี้ก่อนนะ PP แล้วกดอันนี้นะครับ กดค้าง พอค้างปุ๊บ กดเพิ่มเติม แล้วก็กดคัดลอกไปที่ข้างล่างเลยนะ โอเค แล้วมา Android Data เลื่อนลงมาหาพืชปะทะซอมบี้ ตรงนี้ กดเข้าไป ไฟล์ no backup แล้วก็กดตกลง เพื่อที่จะวาง เขียนทับ กดเขียนทับนะ ง่ายมาก โอเค กดออกมานี่ศูนย์ซัน กดค้างเหมือนเดิม เพิ่มเติม คัดลอกไปที่ Android Data หา EX File เอ้ยไม่ทุย หาพืชปะทะซอมบี้ ไฟล์ no backup CDN มาที่ CDN นะ CDN อ่ะ 8.8 อ่ะ กดตกลง เสร็จสำเร็จแล้วครับ ให้ชมเข้าเกมไปเลยนะ ผมจะตัดไปตอนที่ผมเข้าเกมเลยนะครับ โอเค พอท่านผู้ชมทำได้แล้วนะครับ มันจะมีนี่ชื่อคนนี้ขึ้นมานะแสดงว่าคุณทำได้แล้ว กด play ไปเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่เพชรทองถ้าเอ้ยลืมบอกไป เจ้าโปรเนี่ย มันเป็นโปรปลดล็อกด่านทุกด่าน ปลดล็อกพืชทุกตัว นี่ด่านทุกด่านนี่คือแบบแทบไม่ต้องเล่นอ่ะ คือแบบมันปลดล็อกมาให้หมดเลยอ่ะ ดูเนี่ย มันมีทุกด่านนะ นี่เดี๋ยวดูพืช นี่ ทุกตัวศูนย์ซันนี่อย่างที่เห็นศูนย์ซันหมดทุกตัว วางรัววางรั้วหมดเลยนะ นี่ดีมาก นี่ตัวใหม่ล่าสุดก็มีนะ คืออีวงอีเวนต์อย่างพวกเนี้ย มันมีหมดเลย คือปลดล็อกทุกตัว ใช้รายได้มันจำกัดอ่ะ เล่นออนไลน์ได้นะ มันเป็นของเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะ คลิปหน้าผมก็จะสอนวิธีการ เอ้ย ไม่ได้สอนนี่ คลิปหน้าผมจะเล่นให้ดูนะ โอเค มีทุกตัว โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ คลิปหน้าผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ บอกเลยว่าท่านผู้ชมชอบแน่นอน เพราะว่าอันนี้คือฉลอง 80 ซับของผมนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไฟล์โปรไว้ด้านล่างนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย คลิปหน้าจะเล่นให้ดูนะครับ